อ่ะ ยามาฮ่ามีสองรุ่น จำไม่ได้ ไอ้นี่น่าจะ พวกมีโอ มีโอ เฟส สปาร์ค เรนโบว์ กับไอ้นี่น่าจะตระกูลพวก เจ อาร์ เจ อาร์ พวก วี อาร์ ที แซด อะไรประมาณนี้ ไอ้นี่น่าจะ เจ อาร์ ให้ดูตัวนี้กันครับ ไอ้นี่รู้สึกจะแดงแดงแดงคือนี่ แดงคือเส้นสัญญาณขาวพวกนี้ครับอ่ะ อ่านี่สองเก้าสี่อันนี้ยามาฮ่าครับไม่เหมือนกัน
หมดยัง
ค่าต้านทานดีฟาครับแต่เราแปลงใส่พวก Honda ไม่ได้ค่าไม่เหมือนกัน แล้วแต่ใครอะลองไปแปลงดู มันก็ใช้ได้เหมือนกันครับแต่ค่าพวกค่าพวกตำแหน่ง พวกอะไรเนี่ยมันก็แปลงเยอะว่า อันนี้ของ
เอาให้ดี
ที แซด พวก เจ อาร์ ถ้าจำไม่ผิด อ่าอันนี้สามศูนย์หนึ่งเลย ค่าเขาเยอะฝ่าพวก Honda ไม่รู้เหมือนกัน แต่ Honda ไม่ถึงสามร้อยสักตัว
ตีหนึ่งครึ่งหนูก็เรียกเจ้า ตีหนึ่งครึ่ง หนูถ้าหนูไปทำงานหนูก็ต้องอย่างนี้
อ่าอันนี้ของเฟสครับ
ดูกะ
เฟสดูง่ายเลยถ้ามันติดอยู่
ตายค่ะเด็ก
อันนั้นก็น่าจะของเฟสอันนี้มีมาสตาร์ท มาสตาร์ท เอ ซี
จะอยู่บ้านเช้ามาก็ต้องไป
อันนี้ เอ ซี ยามาฮ่าส่วนมากเป็น เอ ซี แต่รุ่นพวกมีโอจะเป็น ดี ซี แล้ว อ่าสองเก้าเจ็ดอันนี้ใช้ได้ครับปกติ แต่สภาพมันไม่สวย อ่าหมดแล้วครับคร่าวๆแค่นี้ครับ ดูมัดไฟ โคตรจะเยอะ เก่าๆก็เก็บไปครับ ใครเป็นก็ต่อยอดได้ครับ ครับแค่นี้ครับ โอ้ยสั่น